สวัสดีค่ะ แม่ตู่นะคะ วันนี้แม่ตู่จะพาน้องทีไปเรียนที่ Babies Genius อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสามนั่นเองค่ะ Babies Genius นะคะ เขามีการเรียนการสอนที่ทันสมัยมากๆเลยค่ะ เรียนกับครูต่างชาติด้วย โดยเด็กๆจะต้องทำกิจกรรมต่างๆ ไปกับเสียงเพลงนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถเริ่มเรียนได้ตั้งแต่ หก เดือนจนถึง หก ขวบนะคะ Babies Genius นะคะ เขาจะสอนความฉลาดทั้ง แปด ด้านเลยทีเดียวให้กับลูกของเรานั่นเอง ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนะคะ จะเสริมสร้างความมั่นใจกล้าแสดงออก ฝึกสมาธิ ฝึกระเบียบวินัย และก็ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ฝึกการแก้ไขปัญหาให้กับลูกน้อยของเรานั่นเองนะคะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลกับความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเขาปลอดโปร่ง โล่งสบาย รวมถึงการทำความสะอาดของเขา มีตลอดทุกคลาส ผู้ปกครองและคุณครูก็ตรวจ เอ ที เค ก่อนจะมาเข้าคลาสเช่นกันนะคะ ฉะนั้นแล้วคุณแม่หายห่วงได้เลยค่ะ ถ้าหากคุณแม่ท่านใดสนใจจะให้ลูกไปเรียนนะคะ เขาก็มีการทดลองให้เรียนด้วยนะคะช่วงนี้ แม่ตู่บอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ กับการที่จะส่งลูกน้อยของเราไปเรียนที่ Babies Genius นะคะ เพราะว่าพัฒนาการทางด้านสมองของลูกน้อยนั้นรอช้าไม่ได้นะคะ Babies Genius นอกจากเขาจะมีที่เซ็นทรัลพระรามสามแล้ว เขาก็ยังมีสาขาอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ใครสะดวกที่ไหนพาลูกไปได้เลยนะคะ คุณแม่สังเกตได้ว่าน้องทีนะคะ จะคอยสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวตลอดเวลา รวมถึงน้องที enjoy กับทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ เสียงเพลงเป็นสิ่งที่น้องทีชอบมากๆ ครั้งหน้าคุณแม่จะพาไปดูนะคะ ว่าน้องทีเรียนเป็นยังไงบ้างเรามาดูบรรยากาศเต็มๆกันได้เลยนะคะวันนี้คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.